อ่ะ ส้มวันนี้ตันหนึ่งพี่เอก
เมื่อวานห้าร้อยโล
วันนี้ตันหนึ่ง เนี่ยดูดิครึ่งรถแล้ว ดูในรถเยอะมาก
ใครมาพี่ยา
นะ
ใครมา
ไหนอ่ะ โอ้ยผู้จัดการร้านเออกว่าจะมาก็บ่ายโมงเที่ยง
ผู้จัดการร้าน อ๋อนี่คือผู้จัดการร้าน
ไหนดูดิผู้จัดการร้าน เฮ้ยไปไหนวะ
เจ้าของร้านขายโจ๊ก
มันอยู่เปล่า
ไม่กล้าเปิด
เปิดดิ เปิดดิ
ไม่กล้าเปิด
เปิดดิ
ผู้จัดการร้านมา
อืม
หนูมาหลายรอบแล้ว
ฮะ
หนูมาหลายรอบแล้วค่ะ
ไอ้อูไอ้อู
จนกว่าจะได้ชื่อ
ผู้จัดการร้านพี่ยามาแล้วพี่ยามาถึง
อืมเขาเขาทำงานกันเสร็จแล้วผู้จัดการเพิ่งมา
หาที่จอดไม่ได้
หาที่จอดไม่ได้ไม่มีที่จอด
ผู้จัดการเองไม่มีที่จอดเลย
ไม่มีที่จอด <laughs> ผู้จัดการไม่มีที่จอด
ผู้จัดการเองไม่มีที่จอดเลยอะ
มา นี่ข้าวเหนียวมูลเขาตั้งร้านแล้วพี่เอก เปลือกมันนะเก็บไปทำน้ำหมักชีวภาพ ไปร้านนี้ก็อร่อยร้านลอดช่องสิงคโปร์ ร้านลอดช่องลุงถาวรยังอร่อยเหมือนเดิมอันเนี้ย คืออร่อยอยู่แล้วก็ขายดีขายหมดทุกวันนะร้านเนี้ยไม่ต้องไปโปรโมทให้เขาแล้ว เขาขายดีอยู่แล้วเนี่ยลอดช่องสิงคโปร์ลุงถาวรสูตรปักใต้เนี่ย คือขายดีแล้วเออมากินให้หน่อยก็ได้ไหมเอามาแก้วหนึ่งสิบห้าบาทอีกแล้วพี่เอก
สิบห้าบาท
เอาไปสิบห้าบาทจ่ายด้วยนะ
ครับอุดหนุนพี่ยาอุดหนุนลูกค้านะครับ
เออนะอุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุนลูก ลูกลูกร้านลูกร้าน
ดูว่าอร่อยเหมือนเดิมไหม หืม
วันนี้พี่แต่งตัวสวยจังถ้าเออแดก Channel บอก
อร่อย ถ้าเออแดกมาเหรอ
ว่าเขาเข้ามาดูเขาบอกว่าเขาบอกพี่ยาแต่งตัวสวยจังวันนี้เหรอวะ
อืม อืม
ป้ากวาดจริงๆคนเนี้ย
ผักหวานซะเออแดก
อืมอืมเออเออ
อืม
ไป พี่ยาตังทอนพี่ยา
ทอนห้าบาท วันนี้ผ้าถุงห้าสิบบาทมาจากใต้ ผ้าถุงผืนละห้าสิบบาทมาจากปากใต้นะเนี้ยอืม เนี่ยผ้าดีไหมผ้าดีเอ้ยเบา อืม เออเดินไม่ได้ต้องเดินทางนี้
ของใครอะ
มีของ
ไปรอด
<laughs> ลืม
พี่ยาก็รู้เหมือนกัน
ลืมลืม อันนี้สิบบาท อันนี้อะไรนี่ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบขนมอะไรเขาเรียก เค้กหน้านิ่มแบบกล่องยี่สิบบาท เฮ้ยขนมครีมฮอนไม่มาเหรอวันนี้
นู่นครับอยู่ฝั่งนู้น
ไหนครีมฮอนน่ะ โอ้อันนี้ก็มานี่เองอันนี้ก็อร่อยนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ชิมมาอันนี้มา
ไม่เลยเหรอมาไม่เลยเหรอ
อันนี้มาใหม่กล่องอะไรกล่องอะไร
ห้าสิบค่ะ
กล่องละห้าสิบเอง เปิดฝาหน่อยเปิดฝาหน่อย ห้าสิบบาทมีตังค์ไหม <laughs> ห้าสิบบาทมีตังค์ไหม มีอยู่มีมีมีร้อยห้าสิบบาทเอาไป นี่นะ เดี๋ยวก่อน ชิมก่อน เค้กดีเค้กดีเค้กนิ่ม เค้กดี เค้กนิ่ม
พี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
อืม
ได้ได้ครับแป๊บนึง
อร่อย อร่อย หอมพี่เอกลองพี่เอกไม่เชื่อ
ลองเลยค่ะ
พี่เอกลอง
ทั้งหมดเลย
อร่อยไม่หวานมากพี่ญาชอบแบบเนี้ย พี่เอกกินคำใหญ่เลย กินคำใหญ่เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวผู้ชมไม่เห็น
อืมกินคำใหญ่ กินคำใหญ่ <laughs> เป็นไง มันมันไม่หวานมากไง มันนุ่มนะเอาไหม
อร่อย
ตะเวนแดกเอาตะเวนแดกสักก้อนนี้
ของขยะอร่อยครับพี่ผม
ให้ตะเวนแดกกินดู
ของขยะอร่อยตัวตัวเนี้ยมันหอมหอมละมุนละมุนนะครับ
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เฮ้ยคำเดียวเลยอะ
รูปด้วยค่ะ
พี่เอกคำเดียวเลยอะ
เรียนทำตำเรียนแบบแม่ผมอะ
เป็นไง อร่อยไหม อร่อยเอาไป
ค่ะขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
กินแค่นี้แหละฝากไว้ก่อน ตอนตังไหมพี่ยาด้วย
ยาไปเลยค่ะไม่ต้องทอนค่ะเอาไปเลย
ไม่เอา
ยาชิมเลยค่ะ
ไม่เอาไม่เป็นไร
กินหน่อยแล้วละยังไม่ถึง
เฮ้ย อืมชิมหลายร้านแล้วมันอิ่ม ไปไปไปทอนมาฝากไว้ก่อน มา
พี่ยาเซ็น เซ็นให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวลุก
เดี๋ยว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 หนูกลับมาเอาค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ก่อนครับ
เงินทอนค่ะ
มา
สวัสดีเก้าร้อยท่านด้วยนะสวัสดี
สวัสดีโอ้เก้าร้อยคนดูเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหเฮ้ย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 มันดีแล้วนะเอกเอกมันมันมันไลฟ์ขายของได้เลยนะ เฮ้ยเก้าร้อยคนดีนี่คนดูนี่ไม่ธรรมดานะ ถ้าเก้าร้อยคนดูเนี่ยไลฟ์ขายของได้วันหนึ่งห้าหกแสนนะเอก
แต่พูดไป
เอาจริง
ก็คาดหวังให้ผมเยอะ
เอาจริงๆพี่เอกพี่เอกลองมานั่งไลฟ์ตรงนี้ดิ เดี๋ยวพี่อาจะไลฟ์ให้ พี่อาจะสอนให้ว่าไลฟ์ยังไงมันได้เงินห้าหกแสนวันหนึ่ง
พี่ป้อมถ่ายให้ด้วย
นี่ใครแบบนี้
ค่ะพี่เอก
พี่ป้อม
ปะโท
ถ่ายให้ด้วยจ้ะ
ดีกว่าเที่ยวไปตะเวนถ่ายคลิป วันละห้าหกแสนน่ะ
ฉันรักผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อพี่ยามากเลยค่ะ
อืม เออพี่ยา
จากใจ
อืม
เมื่อคืนก็นอนดูพี่ยา
ขอรับได้
คนเราทำอะไรทำมาจากข้างใน
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันทำยังไงมันก็เหมือนเดิม
ถ้าคนจริง
เออ
ครับยังไงก็เหมือนเดิม
คนเราถ้าทำอะไรทำออกมาจากใจเนี่ยทำยังไงมันก็เหมือนเดิมไม่มีหลุดอ่ะ ไม่มีหลุดไป ไหนล่ะกล้องกล้องอยู่ไหน
พี่ยาครับพี่ยาครับรบกวนเอ้ย พี่ครับรบกวนหาพี่ยาหน่อยขนม อะไรอะ ขนมอะไร
ค่ะ
ขนมมนู มนูกัสคืออะไรอ่านไหมคะ
อะไรอ่ะ
ชอบเสียงหัวเราะพี่ยาค่ะจริงใจดี
ขนมมนูกัสคืออะไร
อืม
หยิบมาฝากกัน
ขอบคุณค่ะพี่ยา
ขนมอะไร
ขนมอะไรรู้มนูกัสมนูกัสอะไรไม่รู้
อืมไป มามามาข้างในมันจะเข้าได้เปล่าวะ อืม
พี่ยาแนะนำดีมากครับอ่าเมื่อไหร่จะเอาไอ้นี้มาให้พี่ยาเอาไม่ใช่
พี่เอกบอกว่าให้พี่เอกมาไลฟ์สด
พี่ยายุจังเลย
เออ
ค่ะขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะ
พี่เอก คือโมเมนต์ตื่นมาแล้วรับเงินแสนเงินล้านเนี่ยพี่เอก ไหนหลักกล้อง
ก็อยากอย่างนั้นอยู่
ขอบคุณค่ะ พี่ยาหนูอยากให้พี่ยาชิม
จ้ะ ระบงระบบก็มีหมดแล้ว
พี่เอกครับ
พี่ยา
เอ่อถามพี่ยาหน่อยครับพวกเคลือบคาราเมลหมดยังคะ
ไปหาไอ้แก้ว อะไรนะ
พวกเคลือบคาราเมลอะครับที่ว่าอยู่โคราชครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดตั้งนานนี่ครีมฮอนครีมฮอน
หมดต้องนานแล้วว่ายังไงต่อ
ทำไมพ่อค้าไม่ร้องขายมึงอ่ะนั่งอยู่นั่นแหละ โอ้
พี่ยาครับพี่ยาพี่ยา
ร้อง
test ดูวันนี้แป้งนิ่มเพิ่งออกจากเตาใหม่ๆเลยวันนี้
หมดแล้วครับ เคลือบคาราเมลหมดแล้ว
เพิ่งออกจากเตาเพิ่งออกจากเตา
ใช่ครับวันนี้มาสายเพราะว่าอบขนมช้า
อืมครีมฮอนครีมฮอน
เนี่ยนิ่มมากเลยเพิ่งออกจากเตา
หืมหอมมากเลยพูดเอาสะเออแดก ตะเวนแดก
ตะเวนแดก
ตะเวนแดกเรียก
เนี่ย ตะเวนเรา
นี่ทำไมไม่ตั้งชื่อเพจให้มันเหมือนคนอื่นเขาวะ
เออแดกไม่มาก็ยังคิดถึงเออแดกอยู่นะ
ฮะ <laughs>
ไอ้เหี้ยวครับ
อร่อยอ่ะ
เมื่อวานชาเขียววันนี้นมสดครับนมจะเป็น signature เลยครับ
เออวันนี้นมสด อร่อยเนาะ อร่อยมากอ่ะ
ตัวแป้งพี่แค่เอาลิ้นแตะแป้งจะละลายใน
นม
อร่อยมาก
ปากได้เลย
อร่อยจริงๆขนมเขาเนี่ยร้านเนี้ย ชื่อร้านอะไรครีมฮอนนมสดบายปั้นปั้นฝันชิ้นละยี่สิบห้าบาท
ก็ตัวครีมอร่อย ตัวครีมอร่อย
อร่อยเอาไป โอ้ยไม่มีทางเดินแล้ว <laughs> ไม่มันมันมันเดี๋ยวก็เดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวย้ายออกแล้ว วันอังคารเดี๋ยวย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้วแม่ค้าน่ะไม่อยู่ข้างในแล้ว <laughs> คือพี่ยาจะมาคิดตังค์ตรงนี้แล้วไง จะได้กว้างไงวันเนี้ยวันเนี้ยทนอึดอัดไปก่อนนะลูกค้า ลูกค้าวันเนี้ยทนอึดอัดไปก่อนยังไงก็ต้องอยู่ มาแล้วก็ต้องอยู่นี่น้ำลำไย โอ้ยนี่ลาเลยไปเอามาเทกันนะลูกไป ลำไยเทกันแบบไม่ทันน่ะไปเท